ว่าไงไอ้เพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้แล้วครับผม ออนิว ออโต้ซิ่ง เครื่อง สามพัน Z Pactive Highlander ยกสูง ปี สองพันสิบสอง ครับผม ดูรถเลยหล่อๆครับผม ฝาคาร์บอนครับผมกระจังหน้าโครเมียม โลโก้แดง แปลงหน้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ด้วยหน้าหล่อๆเลย แก้มคาร์บอน ประตูคาร์บอน ล้อ ที อี ยาง โอ้โห ใหญ่ๆ ยางใหญ่ๆ ดู ชุดไอตัวท็อป เบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับ วัดบูทหนึ่งตัว ท่อลั่นลั่นอ่าเหยียบให้ดูดิ โอ้โห ไม่กล้าแตะเยอะครับผม แตะนิดเดียวพอ ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรไปเดียวออกรถจบศูนย์บาทกับเสี่ยยะครับผม ท่อซิ่งครับผมค้ำซีหลบป้ายกรอบป้ายไทเทเนียม ดากดำอ่าประตูคาร์บอน จัดจบได้ทุกชีพเกษตรกรค้าขายรับเหมาทำไร่ทำนาทำสวน พ่อบ้านแม่บ้านรปภขับวินขับแก๊ปมาเสี่ยยะรับจับจดให้ ซื้อได้ทั่วประเทศไทยครับผม โอ้โห เครื่องซิ่งซิ่งครับพ่อพ่อโตโตผมลลอมาครับ ออนิว Isuzu D-Max นะครับ สาม สามจุดศูนย์ Z Pactive วี จี เอส Turbo Highlander ยกสูงปี สองพันสิบสอง ราคาขายเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอฟ ซี ที่รับชมเสี่ยยะอยู่แคปหน้าจอมานะครับ เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท เหลือขาย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท งวดผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ตลอดสัญญานะครับ เอฟ ซี เสี่ยยะขอหัวใจคนละหนึ่งดวง พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วมา เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจให้ครับผม แจ๋ว